เขาก็เป็นคนที่มีมีปัญหามาตลอดอยู่ก็ปล่อยเขาเขาเขาอยากคิดอยากทำอะไรก็ก็อยู่ที่ตัวเขาเอง
อยู่ที่ความรับผิดชอบวุฒิภาวะ
ครับ
พี่วิรัชคะเมื่อวานนี้มีปัญหาเรื่องในกรรมาธิการงบป่ะคะเพราะว่าเห็นคุณปารีณาโพสต์ค่อนข้างที่จะหนักอะค่ะมันเป็นปัญหาภายในพรรค
คือในส่วนนี้เราก็ต้องยอมรับนะ บางคนก็อยากเป็นประธานบางคนก็ อยากจะไปไม่ได้สมใจก็ก็เป็นอย่างนั้นแต่ในส่วนตรงนี้ผมก็ต้องบอกคนตรงๆว่า อยู่ที่ความ รับผิดชอบวุฒิภาวะซึ่งผู้หลักผู้ใหญ่เขาเห็นเขาก็ส่งโค้ดลงมาเราก็ต้องทำและปฏิบัติตามส่วนเรื่องอื่นผมไม่ทราบหรอกเพราะว่า งานข้างล่างเมื่อวานก็วุ่นพอสมควรอยู่แล้ว
แต่ในในฐานะที่พี่วิรัชดูพรรคพลังประชารัฐด้วยแล้วก็ดูสภาด้วยค่ะอันนี้มันจะเป็นปัญหานะคะเพราะว่าโพสต์ค่อนข้างแรงพอสมควร
ฮะ ก็เขาก็เป็นคนที่มีมีปัญหามาตลอดอยู่แล้วเราก็ไม่อย่าไปพูดอะไรมากเลย
อืม
ก็ปล่อยเขาเขาเขาอยากคิดอยากทำอะไร ก็ก็อยู่ที่ตัวเขาเอง
อันนี้เราต้องเรียกคุยไหมคะผู้ใหญ่ต้องเรียกคุย
คืออันนี้ก็เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่หรืออะไรอันนี้ไม่ต้องเรียกคุยหรอก คือเขาอยากทำอะไรก็ก็ก็ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะ แล้วก็จะมาเปลี่ยนแปลงอะไรมันก็จะเรียกร้องหรืออะไรก็คงไม่ได้หรอก
ค่ะพี่วิรัชคะการโพสต์ดังกล่าวอะค่ะมีกระแสข่าวว่าโพสต์ถึงพี่วิรัชโดยตรง
เพราะ ก็เขาคิดว่าผมนี่จะเป็นคน ที่กำหนดจริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอก เพราะว่ามีคณะกรรมการเขาขึ้นมา ในการที่จะดูแลคนที่จะเข้าสู่ดำรงตำแหน่ง แต่ถ้าเผื่อเขาคิดว่าเขาทำถูกก็ ก็เขาคงจะมีโอกาสแต่ไม่มีโอกาสก็ก็แล้วแต่เขาคิดแล้วกัน
พี่วิโรจน์ค่ะ
โกรธไหมคะพี่
อุ้ยผม มันมันโดนหนักกว่านี้มาเยอะแล้ว ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนเนี่ยเรื่องแค่นี้ถือว่ามันเล็กๆนะนี่
อืมเพราะเมื่อ
ถ้าเราไม่โต้ตอบก็ปล่อยเขาเขาจะว่าไงก็เราไม่โต้ตอบเขาแล้วกัน
แต่ว่าถือว่าเขาเป็นเด็กแล้วเมื่อก่อนก็อยู่ภายใต้สังกัดพี่วิรัชด้วยดูแลมาตลอด
ก็บางครั้งก็อย่างว่านะ ก็ในเมื่อเขาไม่สมหวังไม่สมเจตนารมณ์ก็ก็อาจจะมีบ้างเราก็อย่าไปคิดนั่นอะไรเลย ประคองเขาไปไม่ได้โกรธอะไรเขาหรอก นะ
ค่ะพี่วิโรจน์ค่ะหลังจากเมื่อวานนี้ร่างของเราตกไปนี่ท่านหัวหน้าว่ายังไงบ้างไหมอะคะ
ก็ยังไม่ได้เจอเลยก็ยังไม่รู้จะว่าไง
เหมือนตอนที่นายกบอกว่าออกมาเบรกไม่เห็นด้วยนี่เหมือนเป็นการส่งสัญญาณให้สวป่ะคะ
ส่งสัญญาณ
อันนี้ก็ไม่ทราบ ต้องถามสวดู อ่ะโอเค